เอาละครับมวยไทยกับกังฟู มวยไทยจะเป็นเสื้อเขียว มวยกังฟูเป็นเสื้อขาวนะครับ เตะเท้าไม่ออกสักทีครับมวยกังฟูนี่มันเล่นตลกกันหรือยังไง เอาละครับ มวยไทยท้าทายโดยการกวักมือเรียกมวยจีนไปไหนครับมวยจีนมวยจีนมึงจะลำแล้วมึงจะต่อยมวยครับนี่บุกเข้าไปเลยสิ อ้าวมวยไทยมวยไทยยึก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 มวยไทยชอบยึกมวยไทยชอบยึกอืม ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย อาชิชิอาจะอาจะเฮิบเฮิบ
ไม่โดนไม่โดนกลับไม่โดนนี่ทำไทยเฉย
เอาแล้วนะครับ โอ้ยเสียงแน่นๆมวยไทย
แล้วขาลง
อาจจะมาต่อยกันหรือจะมาสอนกันครับตอนนี้ เป็นซูโม่แล้วครับเป็นมวยซูโม่แล้วครับ
มามา
หลังดันครับโอ้ดัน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 ไม่ใช่ดึงดันเอาใหม่ปล่อยก่อน
อ๋อกำลังตกลงกันอยู่ครับว่าจะดันหรือจะดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เองมาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้วัดพลังครับโอ้วัดพลัง
ชก
เย้
เมื่อไหร่จะชกครับเนี่ย
หนีไม่โดนเพราะว่าแขนเรายาวกว่ามัน
ไม่กาดกาไม่โดน มาดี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 กว่ามา
<laughs> มันมวยอะไรครับ มวยปฏิรูปหรือไง
น้ำลายน้ำลายกระเด็น